สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตการถอนเงินจากเว็บไซต์ Rakuten Insight นะครับ ว่ามันยังจ่ายจริงอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เว็บไซต์ Rakuten เนี่ยผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการถอนเงินของเว็บนี้ ผมสอนไปแล้วนะครับ ทุกคนใครที่อยากดูเนี่ยสามารถกดไปที่ตัว i ด้านบนหน้าจอหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นบิลที่ทางเว็บไซต์ได้จ่ายเข้ามานะครับหนึ่งร้อยบาทนะ ก็จ่ายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ ก็เว็บนี้มันจะทางเว็บเนี่ยจะโอนผ่านธนาคารมาให้เรานะครับ โดยที่ เราเนี่ยเป็นคนรับก็คือรับเงินผ่าน True Wallet นะครับ แต่ว่า ต้นทางเนี่ย เป็นธนาคารนะครับ ก็คือทางเว็บจะโอนผ่านธนาคารให้เรานะครับ ประมาณนี้นะก็โอนมาเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับของเว็บไซต์ Rakuten นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู ใน Play Store ก่อนนะครับ ก็อันที่จริงเว็บไซต์ Rakuten เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์นะครับ แต่ว่ามันมีแอปด้วยนะครับ ใครที่สมัครเสร็จแล้ว โดยที่สมัครผ่านเว็บไซต์ก่อนนะครับ หลังจากที่เราสมัครปุ๊บเนี่ยเมื่อเราต้องการดาวน์โหลดแอป ก็ทุกคนก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เพื่อไปดาวน์โหลดแอป หรือว่าจะไปค้นหาใน Play Store เองก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่า Rakuten Insight นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะ โอเค จากนั้นก็ทำการติดตั้งไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นผ่านแอปอยู่นะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป Rakuten เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คะแนนผมมีอยู่ แปดสิบหก คะแนนนะครับ ตรงนี้นะ เว็บไซต์นี้ หนึ่ง คะแนนนะครับ หนึ่ง คะแนน เท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ หนึ่ง คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะ ก็ถ้าเรามี หนึ่งร้อย คะแนนก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเค เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ หน้าหลักตรงนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับ เมนูแบบสอบถามนะ ก็ตรงนี้ก็จะมีแบบสอบถามนะครับ ถ้า เราสามารถมันมีแบบสอบถามที่เราสามารถทำได้เนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันไม่มีนะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นแบบสอบถามที่ ต้องทำในมือถือนะครับทำในคอมก็ได้ แต่ว่ามือถือเนี่ยมันสามารถทำได้ ถ้าอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบสอบถามที่ต้องทำใน คอมพิวเตอร์ในเดสก์ท็อปในโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ ก็จะทำแบบสอบถามตรงนี้ได้นะครับ มือถือทำไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ ที่ผมได้ถอนไปล่าสุดนะ โอเค อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมได้ทำการแลกไปเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน สาม ที่ผ่านมานะครับ สิบสาม เดือนมีนาที่ผ่านมานะ แล้วก็ทางเว็บเนี่ยได้จ่ายมาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ อันที่จริงกำหนดเขาก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด อ่า สามสิบเอ็ด นะครับ ทางเว็บเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าต้องโอนภายใน สามสิบเอ็ด มีนานะครับ ตรงนี้ นะก็เว็บนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับคำนวณง่ายๆ ก็คือเมื่อเราถอนเงินต้นเดือน ทางเว็บจะโอนให้เราสิ้นเดือนนะครับ แต่ถ้าเราถอนสิ้นเดือน ทางเว็บก็จะโอนให้เดือนถัดไปนะครับ อย่างเช่นผมถอนต้นเดือนมีนา ทางเว็บเนี่ยก็จะโอนให้เรา สิ้นเดือนมีนานะครับ แต่ถ้าเราถอนสิ้นเดือนมีนา ทางเว็บก็จะโอนให้เราภายในวันที่ สิบห้า หรือว่าต้นเดือน เมษายนนั่นเองนะครับ ก็ไม่งงนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลของเว็บนี้กันนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าเว็บนี้ผมสอนไปหมดแล้วนะครับ รวมถึงตั้งแต่วิธีการสมัครวิธีการเล่นวิธีการสะสมคะแนนคร่าวๆ แล้วก็วิธีการถอนเงิน แล้วก็หลักฐานการถอนเงิน ผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอเค วิธีการกดแลกของรางวัลหรือว่าไปดูของรางวัลเนี่ย เราจะกดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดไปที่ ขีดสามขีดก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมี เมนูแลกของแลกคะแนนสะสมอยู่ตรงนี้นะครับ ทำการกดเข้าไปนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราสามารถแลกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet เติมเงินเข้าอ่า One to Call นะครับ เติมเงินเข้า True Move แล้วก็ Lazada นะครับ อันที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมี PayPal ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ PayPal มันประกาศว่าจะระงับบัญชีผู้ใช้ ทางเว็บก็เลยเอาออกนะครับ เว็บ เว็บต่างๆของประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับ ก็คือจะเอา PayPal ออก แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่นำเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางเว็บจะเอา PayPal กลับมาอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าเราสามารถแลกเป็น True Money Wallet ได้นะครับ เพราะว่า True Money Wallet เนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนส่วนใหญ่จะมีนะครับ เพราะว่ามันสามารถซื้อของในเซเว่นได้จ่ายเงินในแอป ซื้อของออนไลน์ก็ได้นะครับ มันเติมเกมก็ได้ True Money True Money Wallet เนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะ โอเค ใครที่ยังไม่มีก็ไปสมัคร True Money Wallet ก่อนได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ขั้นต่ำในการถอนเงินของ True Money Wallet ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อย บาทนะ แล้วก็ของรางวัลเข้าเมื่อไหร่ตามที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือถอนต้นเดือนเงินเข้าสิ้นเดือน ถอนสิ้นเดือนเงินเข้าต้นเดือนหน้า ประมาณนั้น ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันโดยประมาณนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้มันจะบอกอยู่นะครับว่าถ้าเราแลกวันนี้เงินจะได้วันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะ โอเค ประมาณนี้ อ่าใครที่สนใจอยากแลกอะไรก็สามารถกดแลกได้เลยนะครับหนึ่งคะแนนหนึ่งบาทสองร้อยห้าสิบคะแนนก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจอยากแลกอะไรก็กดแลกไปเลยนะครับถ้ามีคะแนนพอตามที่เขากำหนดนะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะแนะนำในส่วนของการถอนเข้า True Money Wallet นิดนึงนะครับเวลาที่เราจะถอนเข้า True Money Wallet เนี่ยทางเว็บเราจะต้องไปตั้งค่าเบอร์มือถือของเราก่อนนะครับใครที่สมัครเข้ามาแล้วแล้วก็ใส่เป็นเบอร์อื่นไม่ใช่เบอร์ Wallet เนี่ยเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับโดยที่กดมาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็กดไปที่ตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะครับ ที่มีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยทางเว็บจะให้เราใส่เป็นรหัสผ่านที่เราทำการสมัครกับเว็บไซต์ เพราะว่าเป็นเพราะก็เป็นการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นคนดำเนินการเองประมาณนั้นนะครับ โอเค มันก็จะมาอย่างหน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ เป็นข้อมูลต่างๆนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือ กดไปที่แก้ไขตรงนี้นะครับ ที่มีรูปปากกาอยู่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือก หัวข้อที่เราต้องการแก้ไขนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็ทำการกด ใส่หรือว่าแก้ไขลบได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการใส่เบอร์ของ wallet เข้าไปนะครับ แต่ในกรณีที่จะเติมเงินเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเราจะต้องใส่เบอร์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็ยังไงก็เติมเงินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องใส่เบอร์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางเว็บน่าจะโอนให้เราเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น True Money Wallet เนี่ยเราจะต้องเข้ามาแก้ไขเบอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่เบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์ wallet เนี่ยรับรองนะครับว่าเงินไม่เข้าแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนั้นก็ย้ำนะครับว่ามาแก้ไขเบอร์ wallet ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามผมมาได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ด้านล่างนะครับ พร้อมกับลิงก์ดาวน์โหลดแอปของแอป Rakuten ด้วยนะครับ แล้วก็เว็บนี้อ่ามันเป็นเว็บที่อ่าผมชอบมากตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันหนึ่งคะแนนเนี่ยหนึ่งบาท แล้วก็มันทำค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่ามันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ คนที่ อยากหาเงินเข้า wallet เนี่ยสามารถเล่นเว็บนี้แอปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ